เออ กลับมารีวิวจริงใหม่ เจอด่านใหญ่เชียว เออ โทษนะคะ ต่อให้เธอหยุดแต่ขอแค่นี้ค่ะ เออเพื่อนขอโทษนะ แต่เราก็ <laughs> อยากรีวิวจริงอ่ะ เพราะงั้นขอโทษนะเพื่อน ขอโทษที่แค่นี้นะ เอาลงได้ไงวะ เราขอโทษนะ แค่อยากรีวิวอ่ะ เพราะงั้น เราก็ไม่เฝ้าเธอแล้วเพราะงั้นเพราะสิ่งเยอะ ถึงแค่ว่าหลุด ถึงแค่ว่าหลุดเพราะงั้นเราก็ไม่เฝ้าเธอ เอาคนนี้ ลง VIP ไปเลยดีมั้ย คิดง่ายดี อ๋อมีตา มันก็เฝ้านะ คุยกัน มาตอนไหน กูก็พี่ <laughs> เธอไม่บอกเธอไม่บอก
Meow.
นะคะ บางทีเราไม่ควรปล่อย Caretaker ไป น่ากับหญิงแล้วมั้ง มั้งนะตอนเนี้ย เออนี่ไง ข้าพเจ้า เยอะไปหาแกก็นะ กระตุกของแท้ ขอโทษด้วยนะเพื่อนแต่เราคือเมฆโฟม ตั้งขาวัดให้ ไปคัง เธอฉันให้โอกาสเธอแล้วกันนะเคกิเกอร์ ก็มีอะ ตรงกลางค่ะเอ้า เธอฉันขอให้โอกาสเธออีกรอบหน่อยแล้วกันนะงานเข้าช้า ไม่แกล้งหน่อย ได้ค่ะขอโทษนะที่เล่นมุกเนี้ย <laughs> เล่นมุกไม่เก่งจริงอะ โทษนะเพื่อน ทำไมกูต้องได้แมปกว้างกระรอกเลยวะต้องรีวิวเนี่ย อย่างน้อยของที่มันขนาดขนาด อิ้วก็ไม่ แปะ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  ไปครับแปะ แปะกับหมอค่ะก็นะ เอาไม่ใช่หมอให้ แล้วพี่แป๊ะไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ยเกินนักเก้ เอากี่อีก เออเป็นไงฮะต้องเปลี่ยนอ่ะ ไม่ได้เหรอ โอ้เนี่ยกันเสียดาย อ๋อกดข้างหลังรับนะถึงไหมอ่ะ โอ้ย แป๊ะแป๊ะแป๊ะกันนะ โอ้โหผมเป็นแมงกาบยังไว ปิงก็ขึ้นด้วย มันเจอนะเลยกู ตีเขาแค่ไม่โดนไม่กลัว ของเป็นข้าพเจ้าเดี๋ยวต้องเป็นกูค่ะ เอาไม่โดนอีก ข้าพเจ้าตีว่าวค่ะ ข้าพเจ้าว่าวค่ะ ว้าวว้าวว้าว อย่างน้อยอย่างกูก็เอาค่ะ น่ากินนะ แกกูมันนะครับ เรียกว่ามันพูดเสียงน้อย ก็เป็นที่เครื่องเป็นที่ไหนว่ากระตุกชิบหาย กูก็กดผิดทุกรอบเลยนะ โอ้ยนกก็เร็วพี่แบง กูคงเอาไว้ต่างกันแค่นี้ ไม่เปลี่ยนเครื่องแล้ววะ ไปเครื่อง ของเขาก็เอาค่ะ โอ้เหมือนไม่เห็นเนาะ บางทีกูก็สงสัยนะ แม่ง กินข้าวยังไงคะลูก ไม่ต้องอะไรมากอะ ไปเลย ไม่ไปนี่คือกระโดดแล้วนะ มันจะไป ไม่รู้มีอะไรมาใช้เปล่าเนี่ย คือ ปิดมาคือชีวิตเสี่ยงมากก็เป็นหนีเกมเนี่ย ไม่ขัดแข็งเลย เยี่ยมอย่างน้อยก็เสมอ ไม่หวังมากกระเมอก็เอาค่ะ เอาตามตรงนะแอบหลองดอกไม้บนหัวกันนะ ไปเลย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว แล้วประเด็นคือกูกลับไปตรงไหนก่อนอ่ะ ประเด็นคือมีป๊อปแปะ ก็มันแอบได้ ไม่เกี่ยวเวลาหาค่ะ ไปก่อน มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะก๊อก ไม่มีเลยเหรอ มีแต่หูผึ้งนะ คือข้าพเจ้ากับไม่เจอใครก็โกงจริงดิ ไม่เจอใครจริงเหรอเราไม่เจอใครจริงเหรอ คือฉันหาช้ามากเลยนะเดี๋ยวพี่จะยิ่งพักไปไหนคะ เอาโอ้ยเครื่องกูอีกแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวกับเมียค่ะเครื่องกูอย่างเดียวเลยค่ะ โอ้โหไวสมเป็นแมงกาบแมง โอ้โหเจ๊ ไปไหนแล้วเนี่ย แบบ โอ้โห มาเลยเก๋กองกล้ากิกอะ ไม่รู้ว่าคนเดียวก็พ่อเลย เหมือนใกล้งานละ มา ใกล้งานแล้วมาเลย โดนกระดอก ไปพังกล่องก่อน ดูกล่องว่าเรามาทางไหน ออกอยู่นั่น เราไม่เห็นน้องเพื่อน เอาของ สภาพนี่ ในที่สุดบิงก็ได้ใช้งาน <laughs> ว้าวหลายตาละ ทำบิงว้าวหลายตาแล้วงั้นขอร้อง ตัวอะไร หนูเอาตรงเดิมค่ะหนูเอาตรงเดิมค่ะ ขอไม่นะแป๊ะ หนูขอ เอาไงนะ หนูขอสักที่นั่งค่ะ พี่เข้ามานั่งด้วยกันค่ะ ผมไม่กี่อ่ะ โอ้ โอเครู้ค่ะว่าอยู่ไหน เอาพี่ อ้าว <laughs>